กรรมการสั่งไปมาครับกรรมการสั่งไปว่า แดงดำชัดเจนนะครับแดงดำชัดเจนนะครับ ฝ่ายแดงแดงงามสิงห์ราชาหรือแดงน้อยนะครับ จะค่ายโคธนชัยฟาร์มสุโขทัย พบกับฝ่ายน้ำเงินลังสาดพยัคฆ์หน้าหยก หรือว่าแทนคุณนะครับ ค่ายโคชุติการในวัง สังกัดคลองตะเคียนซอยสองนะครับ แดงอัดไปแดงอัดไป แดงอัดไปแดงเข้าข้าง แดงเข้าข้างไอ้วอเดอร์วอเดอร์วอเดอร์ ราคาเบียดเบียดนะครับหมูดำหมูแดงหมูดำหมูแดงนะครับ ราคาเช็ดล่าง แดงเข้าข้างแดงจุกมา แดงจุกมา แดงบุกอัดมาเลยครับ ดำทิ้งไว้ดำทิ้งไว้ดำทิ้งไว้ดีออกมา หัวตรงครับเร็วมาหัวตรง ดำนี่ ขึ้นห้อยเนี่ยขึ้นห้อยดีนะครับ เนี่ยตัวสูสีครับทรงคงนกเขาได้กันครับคู่นี้ นำคมไว้นำคมนำจี้มา นำคมมา แดงเข้าข้างแดงจุกแดงจุก แดงจุกมาแดงจุกมา แดงเข้าข้างได้ทอก่อนได้ทอก่อน ดำในปลาหัวปลาตัวดีนะครับ เต้นเต้นเต้นออกนะครับ แดงคมไว้แดงยกไว้ดำห้อยไว้ดำห้อยไว้ ดำนี่เก่งทั้งตัวเลยนะครับห้อยไว้นะครับ แดงคมไว้ ดำคมขึ้นไป แดงโยกไป แดงโยกไปแดงเข้าข้างแดงจุกแดงท่อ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 ไอ้ดำเลี้ยวมา เลี้ยวมาเลี้ยวมาหัวตรงครับเลี้ยวมาหัวตรง พาหัวมาตัวดีทุกกู้ครับคู่นี้ดำข้างดำคมไว้ ดำเนี่ยบกหัวข้างเลยนะครับบกหัวข้างเลย หัวกำเขาอยู่กลางสนามครับ แดงน้อยกับแทนคุณนะครับ แดงน้อยกับแทนคุณ ตัวนี้ชิงสี่แสนนะครับตัวนี้ ได้เล่นทุกคู่นะครับได้เล่นทุกคู่ ทำนั้นไป ทำนั้นไป นำคมไป นำสื่อเขาอยู่บนนะครับสื่อเขาอยู่บน แดงแค่ไป ทำไป แดงจุกแดงจุกแดงจุก จะต้านไว้ก่อนตัวนั้นจะต้านไว้ก่อน นำเกียร์ไปนำจี้ไปนำจี้ไป กลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรงเฮ้ยแดงหยุดแดงหยุด แดงถอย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  ถอยได้ไอ้แดงมาได้ไอ้แดงถอยถอยยาวถอยยาวนำผมไปนำผมไปนำผมไป นำผมไป นำผมไปนำผมไป นำผมไป นำผมไป แดงจะแก้จะได้นะครับเฮ้ยแดงถอยถอยนำผมไป ยัดลัวก่อนยัดลัวก่อน โอ้ไปแล้วแดงไปแล้วแดงไปแล้วแดงไปแล้ว
เกียร์ไฟแดง
เก็บไฟแดงครับเก็บไฟแดง คมดีนะครับตัวดำนี่คมดี อ๋อเข้าก่อนเข้าก่อน เข้าก่อน สี่นาทีนะครับสี่นาที เก็บได้ก็ครับเข้าก่อน มาสู้หน้าแล้วนะครับ ถอยแดงเข้าไปครับ อย่าลืมนะครับ อุปกรณ์วัวชนนะครับฝากไว้ตัวนะครับ คนละชิ้นสองชิ้น เจอกับอุดหนุนนะครับทางด้านจะได้ มีงบประมาณเอาไป เดินทางนะครับเดินทางไปแต่ละสนามถ่ายทอดให้ดูนะครับ ถ่ายเป็นคลิปไว้ให้ดู เจอกันคนละชิ้นสองชิ้นครับ อุปกรณ์วัวชนทุกชนิดนะครับสามารถเข้าไปเลือกในเพจได้เลยนะครับ ทักหาแอดมิน หรือว่าสะดวกไปดู Facebook เอ้ยไลฟ์สด TikTok นะครับไลฟ์สด TikTok เข้าก็ น่าจะไม่มีปัญหาครับน่าจะไม่มีปัญหา ห้านาทียี่สิบวินะครับ